โอมชาติวันนี้วันที่17เดือนมิถุนายนปี2024เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาทได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานโดยการอยู่ในการจดจำและศึกษาเล่าเรียนลูกก็จะได้รับมงกุฎสองชั้นเพราะฉะนั้นให้ซึ่งทรัพย์คุณธรรมที่สูงส่ง ในขณะที่รักษาเป้าหมายและจุดหมายของลูกไว้เบื้องหน้าลูกคำถามของเมอรีในวันนี้พ่อผู้สร้างโลกรับใช้ลูกๆูกได้อย่างไรคำตอบข้อที่หนึ่งงานรับใช้ของท่านคือการให้มรดกอันไม่มีขีดจำกัดกับลูกๆและทำลูกให้มีความสุข ไม่มีใครสามารถทำงานรับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนได้เหมือนกับที่พ่อทำข้อที่สองพ่ออันิีมีขีดจำกัดนั้นได้เช่าบัลลังแล้วทำให้ลูกๆนั้นมาเป็นนายผู้ที่จะถูกนั่งอยู่บนบัลลังของโลกตัวท่านเองไม่ได้นั่งอยู่บนบัลลังขนนกนูงแต่ท่านนั้นได้เอาลูกๆนั่งอยู่บนบัลลังขนนกยูง ผู้คนนั้นสร้างวัดที่ไม่มีชีวิตให้กับพ่อแล้วท่านนั้นจะได้รับรสชาติอะไรจากสิ่งนั้นมันคือลูกๆผู้ที่จะได้รับโชคอาณาจาักสวรรค์ผู้ที่จะมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลินเช่นนั้นสาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก จงเอาโยคะสติปัญญาของลูกออกจากแผ่นดินแห่งความทุกนี้แล้วก็จดจำพ่อผู้ก่อตั้งโลกใหม่จงกลับมาสาโทประธานจุดที่สองจงมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรักและมหาสมุทรแห่งความสงบและความสุขเหมือนกับพ่อให้เข้าใจปรัชญาของกรรมการกระทำที่เป็นกลางและการกระทำที่เป็นบาป และแสดงการกระทําที่สูงส่งตลอดเวลาทอนของบับตะดาสําหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงมีโชคของความสุขตลอดเวลาอันเป็นนิรันดร์และมีความจริงจังกระตือรือร้นตลอดเวลาด้วยการร้องเพลงของความสุขอยู่ในจิตใจของลูกลูกๆที่มีโชครับความสำเร็จอันไม่เสื่อมสลายโดยการ ใช้วิธีการอันเป็นนิรันด์จิตใจของลูกจะร้องเพลงตลอดเวลาว่าว้าว้าว้าววาวบาวว้าวโชคว้าวครอบครัวที่แสนหวานว้าววาวเวลาที่งดงามที่สูงส่งที่สุดของยุคบรรจบพบกันทุกการกระทำนั้นก็คือว้าววาคือเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และนี่แหละทำไมลูก จึงมีโชคของความสุขอันเตนิรันลูกไม่สามารถที่จะมีทําไมหรือว่าฉันในจิตใจของลูกได้แทนที่จะเป็นทําไมลูกก็จะพูดว่าว้าว่าว่าและแทนที่จะเป็นฉันลูกก็จะพูดว่าบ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 ้ากติพจน์ในวันนี้ให้ใส่ตาประทับรัฐบาลอันไม่เสื่อมสลายของลูก ไว้ในความคิดที่ลูกนั้นมีแล้วมันก็จะคงอยู่อย่างหนักแน่นอัจฉะโอมชารติ